สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนเทคนิคในการรวบสูตร ที่เคยเขียนแยกกันไว้หลาย ๆ ช่องแบบนี้นะ ให้เหลือแค่ช่องเดียวเท่านั้นที่เราต้องการนะครับ โดยที่เทคนิคนี้ใช้กับสูตรแบบไหนก็ได้นะ แต่ว่าใช้หลักการเดียวกันหมดนะ แต่วิธีการทำโดยรายละเอียดอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่ใช้หลักการเดียวกันคุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ สมมุติว่าสิ่งที่ผมต้องการจริง ๆ เนี่ย ผมอยากได้ไอตัวเลขในช่องสีเขียวนี้นะครับ ว่า digit สุดท้ายควรเป็นเลขอะไรนะอันอื่นเป็นแค่ตัวทดที่ไม่ต้องการ วิธีที่เราจะสามารถทำได้เนี่ย มีหลักการง่าย ๆ นะ ก็คือ ไปดูว่านะครับ ไปดูว่าช่องผลลัพธ์สุดท้ายของเราเนี่ย เอาค่ามาจากไหนนะแล้วก็ Copy สูตรของช่องนั้นนะมาใส่แทนนะครับ เช่นอันนี้สูตรมันเขียนว่า right c 12 1ก็มันแปลว่ามันเอาค่ามาจาก c 12ดังนั้นวิธีที่เราจะทำเนี่ยก็คือเรากด escape ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ c 12แล้วก็ copy สูตรนะครับ หลังเครื่องหมายเท่ากับเอาไว้ แล้วลากไฮไลท์กด Ctrl C copy กด escape ออกมา แล้วก็ดับเบิลคลิกในช่องผลลัพธ์สุดท้ายของเรานะครับ แล้วก็ไฮไลท์คำว่า C12 แล้วก็กด Ctrl V paste ลงไป แบบนี้นะ กด Enter ผลลัพธ์จะยังคงใช้ได้อยู่เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะไม่พึ่งพาช่อง C12 อีกต่อไปแล้วนะครับ ถ้าช่อง C12 ไม่ได้มีใครมาอ้างอิงอีกนะ เราสามารถเช็คได้ง่ายๆ โดยการไปที่ formula นะครับ แล้วก็ trace dependent นะ ถ้าช่อง C12 ไม่ได้มีใครอ้างอิงอีก ยกเว้นไอ้นี่นะ ไอ้นี่มันเป็น formula text ที่เอาไว้โชว์สูตรเฉยๆ แบบนี้นะครับ เนี่ย ถ้ากดแล้วไม่มีใครมาใช้มันอีก จริงๆ เราสามารถ delete ลบมันทิ้งไปได้เลยนะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะยังไม่ delete แล้วกัน เดี๋ยวค่อยไป delete ทีเดียวนะครับ ผมก็ใช้หลักการเดิมนะ ดูว่าผลลัพธ์สุดท้ายของเราเนี่ยเอาค่ามาจากช่องไหนอีก ก็เห็นว่ามันจะเอาค่ามาจากช่อง C11 นะครับ ดังนั้นเราก็ copy สูตรในช่อง C11 หลังเครื่องหมายเท่ากับเอาไว้นะครับ กด escape ออกมา ไฮไลท์คำว่า C11 แล้วก็ paste ลงไปแบบนี้ ซึ่งมันก็ยังลงได้ค่าผลลัพธ์เหมือนเดิมนะ คราวนี้มันเอาค่ามาจาก C10 C10 สูตรคืออะไรก็ copy นะครับ หลังเครื่องหมายเท่ากับเหมือนเดิม เอามา paste แทนคำว่า C10 แบบนี้เนาะ คราวนี้ตัวนี้มันจะเริ่มยากขึ้นนะครับ ที่มันยากขึ้นน่ะเป็นเพราะว่าเรา นะต้อง ถ้าเราอยากจะลบนะเราอยากจะลบไอ้คำเหล่านี้ด้วยเนี่ย เลข 12 13 12 11 19 8 7 ที่มันทดอยู่หลาย ๆ ช่อง สมมุติว่าเราไม่ต้องการจะมีค่าตรงนี้นะครับ แปลว่าเราต้องจำลองเลขเหล่านี้เนี่ยลงไปในสูตร ในแทนคำว่า C8 ถึง N8 ให้ได้นะ ซึ่งถ้าเราลองไฮไลท์คำว่า C8 ถึง N8 แล้วกด F9 ดูจะเห็นว่าจริง ๆ มันคือ สิ่งที่เรียกว่า array constant นะครับ มันคือตัวเลขที่อยู่ในปีกกาแบบนี้นะถ้าเราจะใส่แบบนี้ลงไปเลยในสูตรก็ได้ นะไม่ได้ผิดอะไรนะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันกด enter ได้เลยเห็นไหม เนี่ยถ้ากด enter เลยไอ้นี่ก็จะฝังอยู่ในสูตรนะครับ แปลว่าผมก็ไม่ต้องการอันนี้แล้วด้วยซ้ำอันนี้ผมลบได้หมดเลยนะนี่ลบได้หมดเลยนะครับ ก็ยังคงได้เลข 6 อยู่ ทีนี้เหลือ ตัว C6 ถึง N6 นะครับ ที่แต่ละช่องอ่ะดันมีสูตรแยกกันอยู่ นะ แต่ละช่องมันดันมีสูตรแยกกันอยู่นะครับ อันนี้อ้างอิงถึงเลข 1 ถึงเลข 2 ถึงเลข 3 แต่ทุกอันเป็น mid เหมือนกันหมดนะครับ แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดผมเขียนสูตร mid แบบนี้ นะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ถ้าเขียนสูตร mid แบบนี้ และแทนที่จะอ้างอิง C5 ตัวเดียวนะครับ ผมไปอ้างอิง1ถึง12 แบบนี้แล้วกด enter เนี่ย ผมก็จะได้เลขทั้งชุดเหมือนกันเป็นแบบ array นะ ดังนั้นผมจะใช้สูตรนี้นะครับ มาแทน C6 ถึง N6 นะ ตัวนี้จะถือว่าซับซ้อนที่สุดในสูตรนี้แหละ เพราะมันจำเป็นต้องใช้สูตรแบบ array ใช้สูตรแบบธรรมดาไม่ได้นะครับ เราเปลี่ยนจาก start number ที่ปกติ จะต้องการค่าค่าเดียวเป็นการใส่เลขทั้งชุดนะครับเราก็จะใส่แบบนี้ copy นี้ แล้วก็ใส่เข้าไปแทนใน C6 ถึง N6 นะครับ ก็จะได้สูตรยาวๆแบบนี้ออกมา ซึ่งพอ enter ก็จะยังได้ค่าที่ถูกต้องอยู่นะ จากนั้น ไอ้คำว่า C5 ถึง N5 เนี่ย เราลากแล้วกด F9 เพื่อให้กลายเป็น array constant ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กด enter นะ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ดูต่อว่า โอเค มันเอาค่ามาจากไหน เอาค่ามาจาก B6 B6 เป็นการใช้ left ตัวนี้มา 12 ตัว ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย เป็นตัวที่ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่า mid ที่เราเอามาเนี่ย เราเอามา 12 ตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมี left อีก แปลว่าจริง ๆ แล้ว B6 อันนี้สามารถ ย้ายมาเป็นช่อง original ได้เลยก็คือ B3 แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นทั้งหมดนี้เราก็ไม่ต้องการแล้วนะครับ นี่ไม่ต้องการแล้ว นะเราสามารถย้ายสูตรนี้ มาไว้ข้างๆนี้ได้นะครับ และสูตรนี้ก็จะอ้างอิงถึง B3 ช่องเดียว นะ ถ้าเกิดว่าในอนาคตนะครับ อันนี้ผมลบข้างล่างที่ไม่ต้องการทิ้งไปนะ ในอนาคตเรามีเลขแบบนี้อีกนะ สมมติผมมั่วเลขขึ้นมา เนี่ย13 หลักผมมั่วนะ ผมก็จะสามารถ copy ลงมาข้างล่างได้ ก็จะรู้ว่า โอเค เลข digit ที่ digit สุดท้ายควรเป็นเลขอะไรนะครับ เราก็จะสามารถ copy สูตรได้ง่ายๆหน่อยนะด้วยเทคนิคนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ใครไม่อยากใช้ array constant แบบนี้เนี่ย มันสามารถทำได้อีกหลายแบบนะ เช่นแทนที่จะใส่1ถึง12 แบบนี้ เราสามารถใช้ฟังก์ชัน row ก็ได้นะครับ ฟังก์ชัน row ก็ได้ แล้วก็ไปเลือกแถว1ถึง12 ก็จะได้เลข1ถึง12 เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ ถ้าเราใช้ row 1ถึง12 แล้ว จริงๆแล้ว row 1ถึง12 เนี่ย มันเป็น array constant แบบที่คั่นด้วย semicolon นะครับ มิติมันจะเป็นแนวตั้ง แต่ว่าข้างหลังอ่ะมิติมันเป็นแนวนอน เราต้องแก้ข้างหลังด้วยนะครับ ให้เป็นมิติเดียวกัน โดยการใช้ เทคนิคเดียวกันเลยคือ row 1ถึง12 แต่เราจะเอา 14 นำหน้า เพื่อ 14ลบ1จะได้ 13 14ลบ2จะได้ 12 แบบนี้นะครับ เอา 14ลบ row a 1ถึง12 แบบนี้ แบบนี้ก็จะสามารถได้มิติเดียวกัน นะครับ แปลว่าเราเขียนสูตรได้ 2 แบบนะ แบบแรกก็คือ ใช้ row นะครับ ใช้ row มาสร้าง array constant นะ แบบนี้ อีกแบบหนึ่งคือใส่ array constant ลงไปตรงๆโท่งๆเลย นะ ซึ่งก็แล้วแต่ชอบว่าใช้แบบไหน มันไม่ได้ถูกไม่มีผิดนะครับ นะ และนี่ก็คือเทคนิคในการรวบสูตร ในการคำนวณเลขบัตรประชาชนนะ ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้กับสูตรแบบอื่นได้ ซึ่งสูตรแบบอื่นที่ไม่ได้ต้องการสูตรแบบ array เนี่ยจะง่ายกว่านี้นะ อันนี้มันจะยากหน่อยเพราะว่าตรงมิดเนี่ยจำเป็นต้องใช้ array มาแก้ไขปัญหานะครับ โอเค และนี่ก็คือคลิปที่ถือว่าค่อนข้างยากนะ ไม่แน่ใจว่าจะดูแล้วเข้าใจไหม ใครเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ